สำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ยึดมั่นในหลักขององค์กรคุณธรรม โดยมีผู้บริหารของหน่วยงานประกอบด้วยนายพิเชษฐ์วันทองผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการรักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค และนางธรรมพรแข็งกสิการรองศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ที่ประกาศเจตนารมณ์และมุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมของหน่วยงาน ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม สำนักงานศึกษาธิการภาค สอง เป็นส่วนราชการในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่มีที่ตั้งอยู่ในภูมิภาค ซึ่งตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้า ถนนเทศปทุมตำบลบางปรอก อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ระดับองค์กรส่งเสริมคุณธรรม ผู้บริหารของสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง นายพิเชษฐ์วันทองผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการรักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง และนางธรรมพรแข็งกสิการรองศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรมขององค์กรมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการลงนามมอบนโยบายและประกาศเจตนารมณ์ในการส่งเสริมคุณธรรมขององค์กรประกอบด้วย ประกาศแนวทางปฏิบัติตนของข้าราชการพลเรือนตามประมวลจริยธรรม
สำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ขอประกาศและแสดงเจตนารมณ์ว่าจะยึดมั่นในสถาบันหลัก อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะเป็นคนดีมีคุณธรรม ประพฤติปฏิบัติตนในสัมมาอาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นหลักสำคัญมั่นคง ดำรงตนอยู่ด้วยความมีเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ปฏิบัติงานราชการอย่างถูกต้องชอบธรรม ไม่กระทำการโกงแผ่นดิน ไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ และไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์บนความทุกข์ยากของประชาชนค่ะ
ธรรม ประกาศนโยบายด้านจริยธรรมของข้าราชการตามพระราชบัญญัติ มาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกาศเจตจำนงสุจริตในการบริหารงานของผู้บริหารหน่วยงาน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตของสำนักงานศึกษาธิการคาร สอง กิจกรรมมอบนโยบายด้านจริยธรรมของข้าราชการตามพระราชบัญญัติ มาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยผู้บริหารนำข้าราชการและบุคลากร ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง เข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระและร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณการเป็นข้าราชการที่ดี กิจกรรมประกาศเจตจำนงสุดในการบริหารงานของผู้บริหารหน่วยงานมุ่งมั่นให้บุคลากรได้ร่วมกันต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ กิจกรรมประกาศ No Gift Policy ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง โดยเน้นให้หน่วยงานมีความโปร่งใส ไม่ให้ไม่รับของกำนัลทุกชนิด ระดับองค์กรพัฒนาคุณธรรม สำนักงานศึกษาธิการภาค สอง มีการพัฒนาหน่วยงานโดยผู้บริหารของสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ที่จะยกระดับคุณภาพของหน่วยงานให้ได้ตามมาตรฐานองค์กรคุณธรรมจนประสบความสำเร็จ สำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ได้รับรางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสผลการดำเนินงานของหน่วยงานสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ อีเทอร์ โดยเฉพาะในส่วนของการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ โอ ไอ ที สำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ได้รับรางวัลในระดับ เอ เอ ติดต่อกันตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบ สำนักงานศึกษาธิการภาค สอง มีการพัฒนาหน่วยงานในทุกมิติอย่างต่อเนื่อง จากการมอบกรอบแนวทางนโยบายต่างๆ การพัฒนาคุณภาพ และประสิทธิภาพบุคลากรของหน่วยงาน จนถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคลากร ในหน่วยงานโดยผู้บริหารของสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง จัด ให้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ และสภาพแวดล้อมของอาคาร สถานที่โดยรอบของหน่วยงานรวมถึงการพัฒนาบุคลากร ให้มีพฤติกรรม และประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานไปในทางที่ดีขึ้น โดยสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อสร้างจิตสำนึกเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์แอร์ และร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล รวมแรงร่วมใจปรับปรุงสภาพแวดล้อมของหน่วยงาน จัดอบรมโครงการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางการพัฒนาการดำเนินการทางวินัยการอุทธรณ์และการร้องทุกข์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง เพื่อสร้างมาตรฐานในการปฏิบัติราชการให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมีประสิทธิภาพ โดยยึดระบบคุณธรรม ยุติธรรมและความเสมอภาค จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นต่างๆ การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ในทุกระดับ เพื่อมุ่งหวังให้บุคลากรของหน่วยงานทุกคนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ตามเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ โดยการส่งเสริมให้คนไทยมีพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริต จิตอาสากตัญญู มุ่งสู่สังคมคุณธรรมที่คนไทย อยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ภายใต้หลักธรรมทางศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม และประเทศไทย ปลอดทุจริต และประพฤติมิชอบเพื่อพัฒนาประเทศให้มั่นคงในมิติด้านคุณธรรม มีคุณธรรมเป็นหลักยึดถือ และปฏิบัติ